สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ วันนี้ แม่พลอย
มาถูกรายการไหมแม่พลอยกับท่านเจ้าคุณ
คุณล่ะคุณเปรม
คุณหลวงคุณเปรม คุณหลวงผอ
ว้า
ไม่เกี่ยวเลยนะคะ
เหรอจะดีเหรอ
เพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่รายการเดิม
ใช่ทักทาย
นะคะ
คุณผู้ชมก่อน
ใช่นะคะ
อ่า
กับรายการสัตว์เอ๋ยโอ้ไมเพชรค่ายเป็นรายการเดิม
สัตว์เอ๋ยโอ้ my pet ลอยกระทง special
เพราะว่าช่วงนี้ใกล้ลอยกระทงแล้ว
ถูกต้องใกล้เทศกาลที่เราจะขอเข้ามาแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำคงคาเพราะว่าเราก็กินดื่มใช้กันมาตลอดทั้งปี
สารพัด
ช่วงปลายปีแบบนี้ก็เลยมีประเพณีแบบนี้เกิดขึ้นก็คือต้องขอขมาแม่น้ำหน่อย
แล้วอีฟกับซันเดย์ก็ปีหนึ่งจะได้ขอขมาสักครั้งหนึ่ง
ใช่ถือว่า
ก็เลยขอจัดเต็มนิดนึง
เป็นอีกประเพณีหนึ่งนะที่แบบทำให้คนไทยเนี่ยย้อนไปถึงสมัยอดีต เนี่ยเราก็ได้มีการแต่งชุดไทย
เราย้อนไกลสุดเลยนะ เพราะว่าบางคน
ดูเป็นชุดในรัชประมาณรัชกาลที่5ที่6
ก็เป็นชุดไทยในแบบต่างๆประยุกต์
ใช่นี่ก็ชุดไทยประยุกต์แล้ว
โอ้จัดเต็มมามากงามอย่างไทยจริงๆเนาะ
เอ ผมเผิมนี่ได้เลยนะ
ได้หมดเลยวันนี้โอ้รู้สึกดีแต่งตัว
นะ คนสมัยก่อนสังเกตคุณผู้ชมขนตาเด้งมากคนสมัยก่อน
ใช่แล้ว คุณผู้ชม ประยุกต์ง่ายรวมๆกันหลายๆอย่างคุณผู้ชมที่มีโอกาสได้แต่งก็ลองแต่งดูสนุกนะ
<laughs> เออประยุกต์
ถ้าเกิดว่าเทศกาลแบบนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ เนาะก็คือลอยกระทงในประเทศไทยจัดหลายที่แต่ถ้าจะให้ไปที่แบบต้นกำเนิดก็คือจังหวัดสุโขทัยเพราะว่าเขาจะมีประเพณีลอยกระทงเผาเทียนเล่นไฟหรือไม่ก็จะเป็นอยุธยาอะไรเงี้ยก็จะได้กลิ่นอายเพราะว่าเขาจะจัดที่เป็นสถานที่แบบที่โบราณ
ใช่ ใช่ แล้วบรรยากาศเขาก็จะได้หมดใช่ไหมแล้วก็คนก็จะมาทำกระทงกันประกวดกันตกแต่ง
ได้หมดเลยใช่ ถูกต้องนี่เป็นไงล่ะ
เราก็มี ทำจากใบตอง
ฝีมือเราสองคนไหมเปล่าเป็นฝีมือของช่างแต่งหน้าคนเก่งของเรา
ไม่ใช่ เรายังไม่บอกใช่แล้ว ฝีมือทุกอย่างจัดให้เราทั้งหมดเลย
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมและทำกระทงนี่ฮะทำได้ทุกอย่างเลย
แต่ว่าจะลอยกระทงทั้งทีก็ต้องใช้วัสดุจากธรรมชาติแบบนี้จะได้ย่อยสลายได้
ถูกต้องนะเพราะว่าเราจะขอขมาเราก็ต้องเอาไปลอยแล้วก็คือเอา ลอยกระทงที่ย่อยสลายได้หรืออีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นขนมปังอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเป็นพลาสติกนี่
สิ่งดีๆ เพราะว่าน้องปลาจะมารุมตอด
ไม่ดีเนาะ
ไอ้อะไรที่พวกโฟม พวกพลาสติก หรืออะไรที่มันย่อยสลายยากก็คือ
โฟม อืม
เลิกไปดีกว่า ถือไปก็อายเขาด้วย มันไม่ทันสมัยแล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่เนาะอะไรที่อนุรักษ์ธรรมชาติทำไว้ก็ดีเหมือนกันอ่ะ
พอพูดถึงงานลอยกระทงเราก็เลยขอเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับการลอยกระทงนิดนึงวันนี้
ครับ ประวัติความเป็นมาหน่อย
ใช่แล้วนะคะ เพราะว่าแต่ว่าบางคนแบบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวรักสัตว์เลี้ยงมากไง
ไปงานพาไปด้วย
พาไปด้วย อุ้มไปอย่างนี้ อุ้มชิสุอย่างนี้
พอจะปล่อยกระทงก็หมาก็
<chuckles>
ลงไปด้วย
แล้วบางทีบางงานอ่ะคนไปเยอะเยอะมากนะคะแออัดยัดเยียดก็ต้องระวังดูแลสัตว์เลี้ยงของคุณดีๆแล้วกัน
ใช่ใช่ อาจจะพลัดหลงกันหรือว่าตกน้ำ
ใช่ อันตรายมากเลยนะคะฝากนิดหนึ่ง
นะถ้าจะพาไปก็ดูแลดีๆ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็พูดถึงเรื่องของวันลอยกระทงนะคะวันนี้คนไทยนี่ให้ความสำคัญมากๆอย่างที่ซันเดย์พูดถึงไปแล้วก็จริงๆแล้ววันของเขานะคะตรงกับวันขึ้น15ค่ำเดือน 12นะคะเขาบอกว่าตามปฏิทินจันทรคติของไทยแล้วก็ปฏิทินจันทรคติเนี่ยเป็นปฏิทินของล้านนาแล้วก็มักจะตกอยู่ราวๆช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอย่างปีนี้ของเรา
ครับ เดือนสิบสอง อ่า ถูกต้องคือถ้าเป็นจันทรคติก็จะตรงกับเดือนพฤศจิกายนไง
นะคะตรงช่วงลอยกระทงเราจะรู้กันดีแล้วก็ตามปฏิทินสุริยคติประเพณีนี้กำเนิดขึ้นเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วก็ขอขมาต่อพระแม่คงคาแล้วก็มีหลายหลักฐานมีหลายความเชื่อที่เขาคุยกันมานี่เนาะเขาบอกว่าบางหลักฐานเนี่ยเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทแล้วก็ที่ริมฝั่งแม่น้ำนะคะนันทมหานาทีแล้วก็บางอีกหลักฐานก็บอกว่าเป็นการบูชาพระอุปคุตอรหันต์หรือว่าพระมหาสาวก
ครับ อืม พระแม่คงคา ใช่อืม อืม อืม
แล้วก็สำหรับประเทศไทยเรานะคะประเพณีลอยกระทงเนี่ยได้กำหนดให้จัดในทุกพื้นที่เลยเพราะว่า
ครับ ถูกต้อง
ประเพณีบางอย่างยังมีแยกภาคแยกอะไรใช่ไหมแต่ว่าลอยกระทงนี่คือทุกพื้นที่จัดพร้อมกันหมด
ใช่ใช่ ใช่ที่บอกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์สังเกตว่าหลายๆคนว่าบางคนใส่เหรียญไป
อืม เออใส่เยอะ
หรือว่าตัดเล็บหรือว่าอาจจะเป็นเส้นผมนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยเหมือนเป็นการลอยเคราะห์ลอยโศกอะไรที่ไม่ดีกับเราก็ไปกับน้ำไป
<chuckles> อืม ใช่แล้วใส่เงินก็ขอให้ได้สะเดาะจริงๆไม่ใช่แบบของอีฟ
อะไรอย่างนี้ ใช่ ใส่เงินมีเด็กมารับส่งปุ๊บอ๋อเก็บเหรียญ
ลอย <chuckles> ของอีฟนี่คือยังไม่ทันไปไหนเลยเพิ่งวักน้ำเสร็จ
<laughs> คว่ำแล้ว
มีลุง มีลุงคนหนึ่งวิ่งลงมาอย่างเร็วพังกระทงต่อหน้าอีฟเลยคือแบบลุงรีบเกินไปเนาะเราก็เป็นความเชื่อ
เออ ใช่นะ แล้วก็อีกหนึ่งเป็นเหมือนแบบเป็นสัญลักษณ์ของงานลอยกระทงคือนางนพมาศนั่นเอง
อืม โหงานของไทย
ใช่ เพราะว่าก็คือตั้งแต่สมัยอดีตก็คือนางนพมาศเนี่ยเป็นคนประดิษฐ์โคมลอยขึ้นมา
นะคะ อืม
แล้วก็ไปลอยแล้วก็เป็นประเพณีสืบเนื่องถึงปัจจุบัน
อันนี้ก็เป็นสีสันหลักๆเลยนะเหมือนเป็นพระเอกขอ่งงานเลยเหมือนกัน
อืม ใช พูดถึงกระทงบ้างครับสำหรับในวันลอยกระทงเนี่ยกระทงก็จะส่วนใหญ่ก็จะทำวัสดุทำลักษณะออกมาให้คล้ายรูปดอกบัว
อืม นี่ เออ
มีกลีบนะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะทำจากต้นกล้วยนะครับแล้วก็เอามาลอยกันเพื่อบูชาพระแม่คงคาแล้วก็ ขอขมาด้วยอืม
นี่แบบนี้แล้วก็จะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าจะ create มากๆหน่อยทำแปลกๆหน่อยเขาก็จะทำประกวดกันบางทีก็ทำแบบยิ่งใหญ่เลยก็มี
อืมอืม ใช่ ก็คือแสดงถึงลักษณะพิเศษของการพับใบตองของแต่ละคนนะ
อืม <chuckles> เหมือนบ่งบอกอะไรบ่งบอกความประณีต
งานฝีมือใช่ความละเอียด
แล้วก็ต้องทำให้นางนพมาศเขาถือด้วยใช่ไหมที่เขาประกว่ดเนี่ย
ใช นะ
อันนี้คืองานลอยกระทงหลักๆต้องมีนางนพมาศแล้วก็มีกระทง
อืม ถูกต้อง
นี่แล้วก็แบบเราแบบนี้
อ๋ออีกอย่างหนึ่งการเล่นพลุต้องระมัดระวัง
อะไร เอ ออันนี้ก็แบบออกข่าวทุกปีเลยไม่ค่อยจะสู้ดีนักเลยข่าวตรงนี้เนาะเล่นกันก็ระวังด้วยละกันน้องๆหนูๆก็
เออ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 ใช่ เล่นอันที่มันไม่อันตรายดีกว่าอันที่เสียงดังหรือว่าอาจจะก่อเกิดอันตรายก็หลีกเลี่ยงหน่อย
อืม อะไรที่รู้ว่ามันเสี่ยงอะไรเงี้ยห้ามแตะเลยเด็กดี
ใช่เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบไปแกล้งสุนัขนะ
เออห้ามเลย
ไปเอากระเทียมไปปาอะไรอย่างเงี้ย
บางคนบอกโอ้ใช่เราก็ต้องสนับสนุนให้รักสัตว์กันด้วย
เออ ใช่ใช่อย่าไปแกล้งเขานะเขาตกใจเออ
เขาก็เจ็บนะไม่เชื่อนะใครไม่เชื่อลองปาใส่ตัวเองดู
คุณลองสิเออ
ลองเลยลองปาใส่ตัวเองดูแล้วจะรู้ว่าน้องหมาเขาเจ็บขนาดไหน
นะไม่ดีไม่ดีอ่ะก็เล่นกันมีขอบเขตเลยอย่าไปแกล้งเขาละกัน
ใช่นะคะ
พูดถึงเรื่องราวของสุนัขเราก็มี
เราก็แบบเราย้อนยุคไงวันนี้เราย้อนอดีตแล้วก็เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับอดีตกันบ้าง
ย้อนยุค ใช่พูดถึงสุนัขครับก็มีอีกสุนัขอีกหนึ่งตัว
อืม
ที่เรียกได้ว่าพิเศษมากๆเพราะว่าเขาเนี่ยผ่านการไปเยือนถึงอวกาศมาแล้ว
โหพูดชื่อรู้เลยตัวนี้
ต้องเป็นตัวนี้นั่นเลยก็คือเจ้าไลก้านั่นเองครับนะ
ตัวนี้ตัวเดียว ค่ะ
เขาบอกว่าพูดถึงอนุสาวรีย์ของเจ้าไลก้าครับได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วเมื่อปี 2008 ซึ่งอนุสาวรีย์นะครับเป็นขนาดเล็กขนาดเท่าเจ้าตัวของเจ้าไลก้าเลย
อ๋อแบบว่าเท่าตัวจริง
ใช่ตั้งอยู่ที่ศูนย์วิจัยของกองทัพในกรุงมอสโกครับซึ่งเป็นสถานที่วางแผนส่งไลกาสู่ห้วงอวกาศในวันที่
อืม
3 พฤศจิกายนปี 1957 ตอนนี้ 2012 ก็อุ้ย
นานมากแล้วตอนนี้ก็ไม่อยู่แล้วเนาะอยู่แต่อนุสาวรีย์ของเขา
50เกือบ 50 กว่าเนาะ กับ50 ปีได้ ใช่นะฮะ
นี่ อ่ะ
ทั้งนี้นะครับผลกระทบเกี่ยวกับการส่งมีชีวิตขึ้นไปบนยังห้วงอวกาศในช่วงที่ไลกาถูกส่งขึ้นไปนะครับโดยยานสปุตนิก2เมื่อปี 1957 ยังไม่มีความชัดเจนมากนักนะครับบางคนเชื่อว่าสิ่งมีชีวิตไม่สามารถใช้ชีวิตรอดหลังจากที่ถูกส่งมาจากอวกาศได้ก็คือหลังจากที่เขาขึ้นไปอวกาศแล้วลงมาเนี่ยอีกไม่นานเขาก็จะเสียชีวิต
อืม เออ ก็คืออยู่ไม่รอดนั่นเองเนาะ
ใช่นะครับซึ่งสุนัขที่ถูกนำมาใช้ในโครงการของสหภาพโซเวียตนะครับในเวลานั้นก็คือสุนัขพันธุ์เร่ร่อนแล้วก็เป็นพันธุ์ผสมด้วยเพราะเขาเชื่อว่าเป็นพันธุ์ที่มีความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพอากาศได้อึดพันธุ์ผสมจะอึด
อืม อ๋อ มันก็อึดกว่า เออใช่ไหมก็จะถูกคัดเลือกไป
นะครับซึ่งสุนัขทุกตัวก็จะมีขนาดไม่ใหญ่มากเพื่อที่มันจะได้นั่งในแคปซูลของอวกาศนะครับซึ่งไลก้าเนี่ยเป็นสุนัขเพศเมียวัยแค่2ขวบเท่านั้นเองนะครับถูกใช้ทดลองขึ้นส่งบนอวกาศแทนมนุษย์ อ่านะ
เนี่ยวีรกรรมของไลกานะคะแล้วก็บอกว่านอกจากนี้นะคะยังมีสุนัขอีกหลายตัวเลยที่เสียชีวิตจากการปล่อยยานที่ล้มเหลวก่อนที่โครงการสุนัขเนี่ยจะขึ้นไปสำรวจอวกาศประสบความสำเร็จในเดือนสิงหาคมปี 1960 ค่ะแล้วก็สุนัขที่ถูกส่งขึ้นสู่ห้วงอวกาศแล้วก็กลับสู่โลกอย่างปลอดภัยเขาก็มีชื่อว่าเบลกาแล้วก็สเตลกานั่นเองแล้วก็ทั้งที่ประสบความสำเร็จในการส่งสุนัขขึ้นสู่อวกาศอีกไม่กี่ครั้งหลังจากนั้นนะคะสหภาพโซเวียตก็ได้ส่งยูริกาการินมนุษย์อวกาศคนแรกของโลกขึ้นสู่ห้วงอวกาศในวันที่
ใช่ อืม ครับ อืม อ่า
12 เมษายน ปี 1961
ใช่ อ่า
เหมือนไลกานี่เป็นตัวบุกเบิกตัวสร้างชื่อเลย
ใช่ครับ
สร้างอนุสาวรีย์มา
นะทั้งนี้นะครับหลังจากที่ยานได้ถูกส่งตัวขึ้นไปเรียบร้อยแล้วแพทย์ก็กลับมาโล่งใจอีกครั้งเมื่อรู้ว่าอัตราการเต้นของหัวใจของไลกากลับมาสู่ภาวะปกติเออตอนแรกเหมือนไปอยู่ความกดดันอากาศด้วยนะแล้วก็สภาพอากาศน้อยนะครับพอหลังจากนั้นก็พอปกติขึ้นไลกาก็สามารถกินอาหารได้แล้วก็จัดเตรียมเป็นพิเศษไว้ให้อยู่ในตู้เก็บอาหาร
เนี่ย
เขามีตู้ของเขาเหมือนตู้อบเด็กอย่างเงี้ยไง
ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยต่างๆของเขาเนาะแล้วก็
ใช่ อ่า
นี่จะบอกว่า สหภาพโซเวียตเนี่ยเป็นผู้ร่วมโครงการแล้วก็ออกมาเปิดเผยว่าจริงๆแล้วนะคะไลกาเขาจะต้องถูกฉีดยาให้ตายอย่างสงบตามโครงการที่ร่างไว้แต่ว่าสุดท้ายไลกากลับตายเพราะว่าความร้อนภายในยานที่มันสูงมากขึ้นเกินไปหลังจากที่ถูกส่งขึ้นสู่วงโคจรเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองหมดแล้ว
อืม อืม อ๋อ นะ
อืม
น่าสงสารมากเลยเนาะ
ใช่แล้วนี่ก็เป็นสาระของช่วงนี้
อืม ใช่จะบอกว่ามันดีไหมล่ะเอาสัตว์ไปทดลองก่อนอืม
จะว่าไปก็ หลายๆอย่างอาจจะเป็นประโยชน์เพื่อมวลมนุษยชาติเพื่อคำนี้แต่ว่า
ใช่ เนาะ
ก็หลายๆอย่างก็ลองคิดกันดูในแง่ต่างๆทุกวันนี้
ใช่แต่บางทีก็น่าจะเอาให้ชัวร์ก่อนแบบขึ้นไปแบบสภาพอากาศหรือว่าสภาพความเป็นอยู่ในยานเนี่ยโอเคแล้วนำเขากลับมาได้แล้วค่อยส่งขึ้นไปนะ
อืม อ่า ถูกต้อง
ไม่ใช่แบบไลกาตายแล้วก็แบบมีตัวต่อต่อไปมาอย่างเงี้ยอืม
<laughs> ใช่แล้วเพราะฉะนั้นก็ถึงแม้ไลกาจะไม่อยู่แล้วเราก็ช่วยระลึกถึงเขาด้วยละกันเพราะว่าเขามีบุญคุณกับเรามากเลยนะต่อมนุษย์โลกของเราเยอะเลย
ครับ อืม ใช
นี่แหละก็เป็นสาระของช่วงที่หนึ่งในวันนี้ของเรานะชุดไทยของเรา
่ ถูกต้องแล้วนะถือว่าเป็นประโยชน์ของสุนัขเห็นไหมเส้นแล้วสุนัขสุดท้ายเราก็ทำเพื่อคนอยู่ดีเนี่ย
อืมนะคะ
นะเป็นเหมือนแบบตัวทดลองก่อน
เราก็ได้แต่นึกถึงแล้วก็ใส่ชุดไทยแบบนี้
ให้ผ่านด่านไปได้ ถูกต้องแล้วก็ลอยกระทงให้ไลก้า
เพื่อพาน้องหมาน้องแมวไปลอยกระทงกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าช่วงหน้าจะมีสิ่งที่น่าสนใจอะไรรออยู่แต่ว่าช่วงนี้ไปพักเบรกกันก่อนค่ะ
ครับ
นี่เอาไปลอยได้แหละ
ไปลอย ไปละ